โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP หลังจากที่เมื่อวานนะครับที่ผมลงคลิป Happy Dummy ไปนะครับและวันนี้ผมจะมาอธิบายต่อจากเมื่อวานนะครับและวันนี้ผมมีผู้เล่นจำนวน8คนจำกัด ID ของผมนะครับผมได้มา 5,600 coin นะครับวันเดียวผมได้มาตั้ง 5,000 นะครับและบัตร GM ที่ผมแลกหรือว่าเงินที่ผมถอนไปเมื่อวาน 1,000 บาทนะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะไปเอาแล้วก็จะไปเติมเหมือนเดิมครับวันนี้ก็คร่าวๆครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดาวน์โหลดฟรีมีทั้ง iOS และ Android นะครับเล่นก็ฟรีเหมือนกันนะครับและใครที่อยากถอนตังนะครับก็เปิดระบบการถอนด้วยการเติมเงินเพื่อมีรหัสในการแลกและถอนใครที่ไม่มีรหัสแลกไม่มีรหัสถอนนะครับใครที่เติมไม่เป็นผมรับเติมครับเป็นคนลาวผมรับเติมทักเฟซผมมาทักไลน์ผมมานะครับและใครที่สนใจเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กดเข้ามาและสมัครหลังจากที่สมัครแล้วนะครับเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเข้ามาให้ทำภารกิจเลยนะครับภารกิจเนี่ยจะมีรายวันและรายสัปดาห์รายวันเนี่ยก็เป็นการล็อกอินนะครับแล้วก็ทำภารกิจที่เขามีให้นะครับรายวันจะได้รับวันละ50 coin รายสัปดาห์จะได้รับสัปดาห์ละ120 coin นะครับทำภารกิจตามนี้นะครับที่เขาบอกตรงนี้และวันนี้นะครับก็คร่าวๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหา coin ใครที่อยากมี coin นะครับเหมือนผมเนี่ยครับวิธีการหา coin เนี่ยให้คนดูนะครับใส่รหัสโค้ดเพื่อทำการรับ coin ก็ได้นะครับแนะนำเพื่อนให้เพื่อนใส่รหัสโค้ดเราคนที่ถูกใส่จะได้รับ 1,000 coin ใส่ครั้งแรกนะครับจะได้รับ300 coin ให้เพื่อน login เล่นอีก10 มือวันถัดไปจะได้อีก700 coin รวมทั้งหมดก็จะเป็น 1,000 coin วิธีการใส่รหัสโค้ดก็ตามนี้ครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าเชิญหรือว่า free coin ตรงนี้นะครับและเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าผูกและเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้ใส่รหัสโค้ดครับ JHRC572 ใครที่ใส่ของเพื่อนมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้ใครที่ใส่ของผมก็ขอบคุณครับโอเคครับคนดูหลังจากที่เมื่อวานเราแลกไปแล้วเนาะเราแลกไปเมื่อวานเนี่ยหรือว่าถอนเงินไปเมื่อวานเนี่ยจำนวน 1,000 บาทนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเอาตรงบันทึกตรงนี้ แล้วก็รหัส14หลักตรงนี้นะครับที่มันเข้ามานะครับปุ๊บนะครับกดขัดลอกเลยแล้วก็ออกจากหน้านี้เหมือนเดิมเข้าสู่แอป True Money นะครับ True Money Wallet นะครับหลังจากที่เราเข้าแอป True Money มานะครับให้เรากดเข้าไปตรงเติมเงินเข้าบัญชีเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดเข้าไปตรงเติมบัตร True Money แล้วก็รหัส14หลักที่เราขัดลอกมาเอามาวางตรงนี้กดถัดไปกดยืนยันเงินก็จะเข้านะครับจำนวน750 บาทนะครับเดี๋ยวผมบันทึกแล้วก็กดเรียบร้อยไปนะครับไปดูนะครับว่าเงินเราเข้าหรือยังนะครับเงินก็เข้าไปที่เรียบร้อย750 บาทนะครับเห็นปะเงินเข้าแล้วนะครับแล้วคนดูจะงงว่าเอ้ยเงินเข้า750 บาทในทำไมถึงเข้า750 บาทเราถอนไป 1,000 ไม่ใช่หรอมันจะหักค่าธรรมเนียม 25% ครับคนดู 25% นะครับจะหักค่าธรรมเนียมโอเคครับคนดูหลังจากเงินเข้าแล้วนะครับปกติเนี่ยที่ผมเล่นนะครับผมก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับหลักๆที่ผมได้คอยมานะครับและถัดมาก็ทำภารกิจนี่แหละครับภารกิจพวกนี้นะครับและถ้าเราอยากได้อย่างอื่นนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในพวกนี้เนี่ยก็มาเล่นได้นะครับเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เล่นให้ดูนะครับคนดูถ้าใครที่อยากให้เล่นนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูคลิปหน้านะครับ แล้วเกมนี้สามารถแบบเล่นเพชรแล้วเอาเพชรไปแลกได้ด้วยนะครับเนี่ยห้องเพชรแบบเนี้ยแต่ละห้องมีเพชรใช้เพชรเล่นและก็ได้เพชรและเราสามารถซื้อขายเพชรกับแอดมินพวกนี้นะครับเห็นปะในเฟซในไลน์ในทักหาเขานะครับทักเฟซก็ได้ทักไลน์ก็ได้ทักไปเพื่อขายเพชรขายเอาบัตรทรูมันนี่นั่นแหละครับคนดูขายเอาเงินจริงนั่นแหละครับคนดูแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าผมไม่มีเพชรอะถ้าผมมีเพชรผมน่าจะทำให้ดูอยู่นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ